You didn't have to cut me off. Say that I can never that we were nothing. I don't even need your love, but you treat me like a stranger and I feel so loved.
เฮ้ย ทำไมวันนี้ไม่มีลูกค้าเลยวะเนี่ย เฮ้ย ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เข้ามาได้นะกัน ให้เข้ามาอยู่แล้ว เพราะว่าไม่มีลูกค้าเลยเนี่ย สวัสดี ว่าไง แต่จ่ายตังมาก่อนนะ ค่อยมารักษาที่เนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้าไม่ได้มารักษา แล้วเอ็งมาทำไมวะ ตอนนี้มีหมอที่เก่งกว่าคุณมาสมัครแล้วเนี่ย คุณต้องย้ายออกนะ ไม่จริงนะ ไม่จริงใช่ไหม จริง คลอก งั้นผมจะขอตัวลากคุณไปอยู่ข้างนอกแล้วกันนะ เอาหมอใหม่มาแทน 1 วันผ่านมา
โอ้โหก็ ลูกไฟเลเวล500ของตัวเองเนี่ย แต่ดีนะที่เอามีดมาเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าเอามาทำไม โอม เพียง ทีนี้ก็กลายเป็นมีดที่มี อักขระเวทละ อักขระเวทมนต์ยังไงอะ
ไงคุณพ่อมดอันดับ3
โอม โอมบาเรีย
ป้องกันไว้ก่อนเลยเหรอเนี่ย ข้ายังไม่ทำอะไรเลยนะ
ค่ะอย่ามาถูกอันดับคืนด้วย
มาเลย
โอมอุโมตาเลยชาร์จพลัง ลุก
อาเฮือ ข้าตกอันดับไม่ได้
โอม โอมโอมโอมระเบิดตัวเอง
อาเฮือ
ตายแบบมีความสุข
ตรงไหนวะเนี่ย
เฮ้อต้องเสียสละมีดอะค่ะไม่มันไปสละ ไม่เป็นไรไปประดิษฐ์ใหม่ดีกว่า โย โย โยโยโยมาเลยไอ้ผมม่วง อยากขายดีเฮ้ย เฮ้ย อย่าเล่นมุกนี้ซ้ำๆเลยเดี๋ยวคนดูเบื่อ ได้ เมื่อวานค่ะพวกข้าไปขโมยเงินมาให้ตังตั้ง 1,000 บาทเนี่ย ใคร พวกข้าไงล่ะ ใครถาม น้อย เบิ่ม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 ใครวะเนี่ยมันซอมบี้เลย ป้าเขาให้ฝ่ามือค่ะ ไอ้เหี้ โอ้ยค่ะ นี่พวกเราไม่มีความแข็งแกร่งกันเหรอเนี่ย ไม่ยุติธรรมเลย ตอนนี้ มีอะไรอ่ะไอลม คิดว่าตอนนั้นข้าแพ้เองก็เลยต้องมาซ้ำข้าใช่ไหม ใช่ก็เองกระจอกอะ ตอนนี้ข้าไม่ได้กระจอกแล้วเว้ยข้าเพิ่มพลังป้องกัน100%แล้ว โอ้ my god มันนั่นเป็นภาวะ3อันดับที่มีความ เพิ่มพลัง100%เนี่ย ใช่แล้วเข้าใจถูกต้องแล้วล่ะ แข็งแกร่งจริงๆเลยอ่ะตอนนี้ข้าตกอันดับหนึ่งภาวะอันดับที่21ละ ดีใจด้วยนะ แก เฮ้ย มันก็เข้ามาเลย นี่คือตั้งท่าสู้ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย มีหมอมหากาพย์ อะไรวะเนี่ยมีดหมอมหากาพย์ทำไมมันใหญ่ขนาดนี้ จริงๆมันเล็กนะแต่ว่าข้าเพิ่มขนาดยังไงล่ะถ้ามันมีความแข็งแกร่งเพิ่มคูณ5เนี่ยอันนั้น โอ้ my god โจมตี บาเรียหิน อันนี้ก็หินแตกยากันเออ โอ้ย สรุป แค่นี้เองเหรอมันเนี่ยเพราะว่าอันดับที่21อะ นึกว่าจะแน่ มาแต่ที่พ่อมันยอดหรือพี่เราที่บอกว่าจะสอนไปไหนเอาเนี่ย หายริบหลิวไปเลยไม่มีบทเลยอะ เช็คประวัติก่อน จะ ช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีบทใช่ไหมโอเคโอเค หายไปซะ นี่คือหนังสือของบทตัวละครต่างๆนะ นั่งก่อนดีกว่า โอมโต๊ะ ได้เวลากินเฟรนช์ฟรายแล้วนะสุดพิเศษ ดอกไม้นี่คือเอามาตกแต่งเล่นเฉยๆแยกร่าง มีอะไร ตอนนี้ร่างแยกค่าพูดได้แล้วนะ ก็คือหมายก๊อปปี้ การพูดเสียงอะไร บรรยากาศอะไรอารมณ์พวกนี้เหมือนค่าหมด 100%จะบอกทำไมเยอะแยะเนี่ย เฝ้าหน่อยเผื่อมีคนมาบุกรุก โอเคโอเค งำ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  สดชื่น กลิ่นมาดาหอมชื่นใจ ไปเฝ้าต่อเลย กระแดะกระแดะ แยกร่าง ไว้ข้างบนคอยดูว่าข้างบนมีอะไรไหมเปล่าให้คุ้มครองข้าเผื่ออะไร มันตกลงมา ไม่คิดทำอะไรเองใช่ไหมไม่ ใช่แล้วล่ะ แยกร่างไปเฝ้าทางซ้ายทางขวา โอเคพอแล้ว แยกร่าง ดีมาก ทีนี้ข้าก็อุ่นใจแล้วเหมือนกัน อุ่นใจเพิ่มมา100%น่ะ งำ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  อุงก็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  อ่ะเอาไป ข้าคือว่าสงสาร อันนี้คืออาหารว่างของพวกข้างล่าง ส่วนข้างบนก็โอมเพียง ขอบใจมาก พร้อมโต๊ะนะ ส่วนข้างล่างก็เป็นห่วงถ้าอิ่มแล้วก็วางไว้บนโต๊ะข้าแหละ ขอบคุณมาก ข้างบนไม่ต้องส่งเสียงมีโต๊ะอยู่แล้ว โอเค ก็ได้1 ชั่วโมงผ่านมา1 ชั่วโมงผ่านมาคือเกลี้ยงหมดตับไม่มีใครเหลือชิ้นเดียวไม่มีใครเหลือสักชิ้นหนึ่งก็มันอร่อยอ่ะ ช่วยไม่ได้ ใช่ อันนี้คือข้าวอะไรของพวกเราใช่ไหม ใช่แหละมั้ง เออใช่ ตั้งนี่ดีกว่า เออดี ดึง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 ทำไมไม่ค่อยมีคนมาผ่านมาแถวนี้เลยวะ เออใช่ เรียกพวกเราออกมาทำไมก็ไม่รู้ เอากลับเถอะ เออใช่ท่านนี้ไม่มีประโยชน์อ่ะ อย่าเพิ่งดูแลเราไปก่อน ก็ได้ เค โอเค รับทราบ เฮ้ยมันตัวอะไรวะนั่นน่ะ เออใช่ตัวบักเอก ฮะอะไรอ่ะถ้าเราเอากลับร่างจะได้เพิ่มตอนนี้จะได้เพิ่มพลังคูณ1คูณ2คูณ3 3คูณ4คูณ5เป็นระยะเวลา1 ชั่วโมง30 นาที โอเครวมร่างสำเร็จ ไอ้ดีมันจะน่ากลัวจริงเปล่าเฮ้ยน่ากลัวจริงว่ะ
เหตุการณ์จะเป็นยังไงตอนนั้นโปรดติดตามตอนต่อไป